โหยเริ่มแตกแล้วว่ะ
พระอาทิตย์และปริซึมครับ ทีมงานครับครูใช้เวลาเท่าไหร่ครับ35 วินาทีครับ และนี่คือโจทย์สุดท้ายของเราครับขอท้าทายครูนครทำภายในเวลา 20 วินาทีครับ จับเวลาครับครูครับ9 8 7 6 5 3 2 1ครูใช้ไปแค่19 วินาทีครับ